ก่อน
แต่องุ่นเนี่ย เราไม่ต้อง
ปาดที่หลังก็ได้ไง
ครับปาดที่หลังครับพันก่อน
คนคนที่พูดให้ผมเชื่ออยู่คนเดียวคือเมีย
เอาอีกแล้วพาดพาดพิงอีกแล้ว
แต่เรา
พาดพิงบุคคลข้างนอก
เราไม่เอาตาพันตามันครับ เราพันเว้นตา
อ๋อเว้นตาให้ตาโผล่
ตาโผล่
อ๋อ
เอาแล้วทำไมหม่อนพันตาได้อะอาจารย์
พันได้ครับ มันมันจะแตกเร็วกว่าองุ่น
ตามันมีสองข้างเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วก็
เอามีคู่มีคู่ต่อใหม่แล้ว
ต้นพันธุ์ดีต้นตอเนาะต้นตอแล้วก็ตัดไปเลย
ตาซึมซับ
มองไม่เห็นละ
ปึ๊บแล้วก็ผ่ากลาง
จะมาปล่อยเดทวันสุดท้ายเลยเนาะ
ชึบยอดพันธุ์ก็เหมือนกันครับ
มันเก็บข้อมูลอยู่ มันแรงๆเก็บข้อมูลอยู่
เกรงอยู่
เกรง
อาจจะเอางุ่นไปปลูกบ้านกับเสียบคนเดียวนะ
มั่นใจวิชา
คือแล้ว
แต่งหน่อยหน่อย อย่างนี้นะครับ
มือเนี้ย
จันทร์ก็ขึ้นมาบ้าน
ทำเองก็จะขยับ
เอออาจารย์กันในครับปุ่มซิป
น้อง
สูงเขาเขาเจ็บไปชุบ
ต้นไม้อะไรวะไหนมันก็ตกต้นไม้หน่อย
อย่างที่ห้าปีมันจะเกษียณแล้วนะครับ
ไม้ก็ตกหมดอาบ
มันอย่าไปเอาไม้ซักมาปลูกเลย
อุ้ย
สามสิบห้านี่โอเคยางละ รวยแล้ว
ไปแล้วออกอ่ะหนึ่ง เปลี่ยนอีกแล้ว
อาจารย์เปลืองหน่อยก็ใช้พาราฟินมัดเลยก็ได้ใช่ไหมอาจารย์
ได้ครับ อันนี้มันมันกิ่งมันเล็กนะครับเนาะ
แล้วเหลือเหลือ
กิ่งเล็กมันอ่อน มันก็จะสะดวกกว่า
สิบวันนะเปลี่ยนวันหยุดอ่ะ
เดือนหน้าแล้ว
อืม
เดือนหน้า เดือนหน้าแล้ว
ลงไว้สักพันต้น
ต้นไหน
มันพันมันแน่น
น่ามัน
ขายต้นละสองแสน
นี่ก็อาทิตย์หนึ่งครับ เห็นผล
สองเตอร์อะไรคืออะไร
เอาให้มันแน่ใจว่ามัน
สองทิศเนาะ
เรียบร้อย
ไป
อันนี้ก็พันธุ์ดีนะ
อาจารย์ซื้อมากี่ตัน
อย่าข้ามมาเลย
อันนี้ชำเอาครับ
ยูนิค
ไอ้ลาดอ่ะ เปลี่ยนวันนี้อ่ะ ในงานศพอยู่ด้วย
งอกเร็วใช่ไหมอาจารย์
นะครับ
งอกเร็ว
ครับ อันนี้พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ พันธุ์นี้คล้ายๆ กับต้นตอนี่แหละ มันมีขนเหมือนกัน
ก็มีทั่วหมดเลย
ชำง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยดีถ้าชำก็เอาไปเสียบยอดเอา
นี่องุ่นอันนี้
ยอด
หมอนนี่แหละเนี่ย
มอน จำลืม
ถ้าเราพันยอดก่อนนะมันจะง่ายเนาะพันยอดเสร็จเสร็จ
อ๋อ